何お前はもう死ん。
สวัสดีครับ ผม trader dome มารายงานตัวแล้วครับ วันนี้แล้วก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ อี พี ที่สองของ รายการของเรานะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อที่เกี่ยวกับ ห้า หนทางสู่ความปังพินาศ มีอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง วิเคราะห์กราฟไม่ละเอียด ข้อที่สอง ไม่ยอมเปลี่ยนแผนการเทรด ข้อนี้นะครับเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับสำหรับมือใหม่ นักเทรดมือใหม่นะครับ มักจะ พลาดวิธีการอ่านเทรนด์นะครับ โดยเฉพาะ ในช่วงแรกเนี่ยเราจะมักจะมองว่า เทรนด์ใน time frame ย่อยที่เรากำลังเทรดอยู่นั้นน่ะ ซึ่งเป็น time frame หนึ่งนาที ห้านาที หรือ สิบห้านาทีแล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนเล่นนะครับ บางทีอาจจะเป็นเทรนที่อาจจะกำลังกราฟอาจจะกำลังขึ้นนะครับ แต่เทรนใหญ่เนี่ยมันเป็นเทรนขาลง บางครั้งอาจจะพลาดแล้วก็เสียกำไรได้นะครับผม วันนี้เนี่ย ผมเลยจะมาบอกว่าสิ่งที่เราควรทำมากที่สุดก็คือเมื่อเราขาดทุนในในการเทรดแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับ อย่างที่สุภาษิตจีนเคยบอกไว้นะครับ วิธีการวาดบนผืนทราย เป้าหมายสลักไว้บนหินผา แน่ความหมายก็คือวิธีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ แผนการเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่เป้าหมายในการเทรดเพื่อให้ได้กำไรหรือว่าให้ได้ชัยชนะ เราต้องยังอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มความพยายามและความเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับ เราจะได้เป็น trader ที่สามารถที่จะเทรดแล้วก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ข้อที่สาม อยากเอาคืน อ่า ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ ผมก็เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อเราเทรดแล้วปรากฏว่าเราขาดทุนเหมือนในข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่การเอาคืนเนี่ยบางครั้งถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแผนการเล่นก็ก็ตามนะครับ แต่ด้วยความที่ถ้าเรายังเป็นคนที่อ่านเทรนไม่ขาด อ่านเทรนไม่ขาด หาจุดเข้าซื้อไม่แม่น การที่เราจะเอาคืนในในความรู้ที่เรายังมีไม่มากพอเนี่ยเราจะสูญเสียนะครับ อย่างที่หลายท่านได้ได้เคยกล่าวไว้ว่า เรามักจะสูญเสียในเรื่องที่เราไม่รู้ มากกว่าเรื่องที่เรารู้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าประสบการณ์มันแพงมากนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมเลยอยากจะขอเตือนนะครับ ถ้าเราเราขาดทุนในในช่วงนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามันมากพอ เช่นขาดทุนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินในพอร์ต เราควรจะต้องหยุดนะครับผม แล้วก็พักการเทรด ดื่มน้ำอาบน้ำอาบท่า เล่นกับหมากับแมว อาจจะทำให้การเทรดเรามันมันเป็นบวกกับเรานะครับ ข้อที่สี่ การหัวร้อน
何？お前は。
ตอนนี้หัวไม่ร้อนแล้วครับ หัวยุ่งแทนนะครับ อาการหัวร้อนไม่จำเป็นต้องเกิดกับคนที่เล่นเกมออนไลน์อย่างเดียวนะครับ หัวร้อนเนี่ยเกิดขึ้นกับนัก trader ทั้งมือใหม่และมือเก่าทุกคนเลยนะครับ อาจจะไม่ทุกคนนะ แต่ว่าก็หลายๆคนก็จะเกิดอาการนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราเราระวางแผนดีคาดการณ์ดีและเข้าซื้อถูก แต่กราฟเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มีผลทำให้การเทรดของเราผิดพลาดได้นะครับ อาจจะเกิดอาการหัวร้อนก็ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรามั่นใจใน ในวิธีการในในการเข้าซื้อของเราแล้ว ถ้าเราแม่นยำในเรื่องเทรดแล้ว สิ่งที่ ควรจะต้องทำต่อไปก็คือ เราต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วรอจังหวะราคาที่มันได้เปรียบกับตลาดนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าทำออเดอร์หรือว่าเข้าซื้อขึ้นหรือลงก็ตามนะครับ อาจจะมีโอกาสที่ทำกำไรได้มากกว่าการที่เราหัวร้อนแล้วก็เครียดนะครับ ซึ่งความเครียดไม่เป็นผลดีต่อการเทรดนะครับผม ข้อที่ ห้า เทรดในช่วงเกิดข่าวใหญ่ เรื่องนี้เนี่ย trader หลายๆคนโดยเฉพาะนักเล่นมือใหม่ โอกาสที่จะเทรดโดยที่ไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยกำลังจะเกิดข่าวใหญ่ อย่างเช่นข่าวที่มาจากเฟดครับของสหรัฐอเมริกาประชุมมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เรื่องต่างๆเหล่านี้ สามารถที่จะทำให้กราฟเนี่ยเกิดการผันผวนอย่างรุนแรง พุ่งขึ้นพุ่งลงในช่วงระยะเวลาอันสั้นสั้นๆเนี่ยแต่ทำให้คุณสามารถที่จะขาดทุนได้นะครับ และเทรดยากมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงในช่วงการเกิดข่าวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ถ้าชื่นชอบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ